นี่คือ vlog ยามเย็นของพวกเราที่กรุงเทพค่ะ สยามไหน Oh my god สวยมาก ฉันมิกกี้เมาส์แสงหิวเรา
แสงสาด
ออร่ามากเพื่อน Hyunyok อย่าลืมกด subscribe สวัสดีค่ะ และนี่คือ vlog ยามเย็นของพวกเราที่กรุงเทพค่ะ วันเดียวของเรานั้นจะคุ้มขนาดไหน บรรยากาศชิงช้าสวรรค์ยามเย็น สรุปไม่ได้ไปแล้วนะคะสยาม เพราะไม่รู้ว่าสยามไหน สยามสแควร์ สยามพารากอน หรือว่าไอคอนสยาม
เยอะนะ
หมดเลยความเป็นเด็กหยามนะคะ แล้วเราจะเดินมาทำไมว่าเราจะไปเยาวราชแล้วไปตรงนี้
เราก็พี่หยกบอกว่า
อ๋อใช่ เราจะไปดูเอเชียทีคตอนเย็นนะคะ อยู่นักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง นี่คือบรรยากาศเอเชียทีคตอนเย็นนะคะ อุ้ยบรรยากาศดี นี่ไงน้องเพิ่งอยากไปสวนไง เดินเลยค่ะ สวนดอกไม้ค่ะ ผิดคาดว่าเอเชียทีคบรรยากาศดีมากตอนเย็น
วนอยู่นี่นะ
สรุปอยู่นี่แหละ อุ้ยบรรยากาศดีมากว้ายแล้วรู้ถึงลมแห่งความเย็นแบบแม่น้ำอ่ะ อุ้ยบ้านอาคันโต
พี่หยกเย็น
หลุดไปอยู่ในเอเชียทีคค่ะจบ เฮ้ย นี่เด้มองเจ้าหญิงที่บอกอะทุกคนมันเป็นโซนเจ้าหญิงนะ นี่ก็คือน้ำตก น้ำตกน้ำใจ โอ้ย สรุปไม่ไปไหนละ มาเดินเที่ยวเอเชียทีคงง I'm area girl เกิดมาก มีบูธนะคะ มีบูธถ่ายรูป แล้วก็มีบูธขายสินค้าต่างๆ
อืม
เฮ้ยแต่เดินมาแป๊บนึงหน้าเริ่มแบบ เริ่มหยาแล้วนะคะ จุดนี้สปอนเซอร์แป้งต้องเข้าแล้วแม่ต้องตบหน้า อันนี้เป็นประวัติของเจ้าหญิงนะคะ สม 100 ปีของเขาจริงๆนะคะ กับดิสนีย์เนาะ เป็นตัวละครแบบในดวงใจ นี่มีประวัติของเจ้าหญิงนะคะ แล้วก็มีปุ่มกดให้ด้วยนะคะ ปุ่มกดให้น้องมีไฟลองกดดูลองกดดิ กดได้หน่อยดิ <laughs> นี่เป็นไง น่ารัก
ร้อนอ่ะ
อันนี้เป็นทิชชู่ของสปอนเซอร์นะคะ เอเรียล ฉันอยากมีหางแบบนางเงือก ที่สุดเราเดินมาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ว้าว คือนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเลยมึง โอ้ my god ดูดิมีเรือ โอ้ยเราไม่ต้องไปไหนละ อยู่นี่เลยค่ะเอลซ่า เอลซ่าต้องโปรดนก ต้องกลับมา แล้วเธอจะเป็นเอลซ่าหรือแอนนาล่ะ ตอนเด็กนกเคยมีกระเป๋าตังค์ด้วย กระเป๋าตังค์เอลซ่า Let it go สมัยพี่หยกขายมิสทีน เธอคนเยอะมาก โอ้โห อุ๊ย อันนั้นเป็นเรือที่แบบกินข้าวริมแม่น้ำ ว้าว คนแบบมันอลังมาก อลังมาก จริงเหรอไหน
นี่ไง นี่ไง
อ๋อเขาแสดงโชว์อยู่ อุ๊ย ไม่เห็นเปิดเลนส์วายแล้วมัวแต่มองบนฟ้า โอ้ my god สวยมาก ถ่ายเขาดีกว่า ถ่ายเรามันก็ต้องสวยอยู่ละ เพราะว่าเราสวย สวยมากค่ะ อันนั้นแบบ สูงมาก ว้าว นี่มุมตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องมาถ่าย ต้องมาให้เคลเอเชียทีคเขาหน่อย เพราะว่าแบบจึ้งจริงค่ะ และที่สำคัญ มันเข้าชมฟรี8โซนอะจ่ายตังค์แค่4โซนเองซึ่งมันเลิศมากๆ ต้องมาแบบ ปูนปูนอุ๊ย นี่ไง ตอนนี้คือพวกเราค่ะ อุ้ยเขากำลังจะออกไปแล้วเหรอ ว้าว อุ้ย ระวังโทรศัพท์ตกน้ำนะ เนี่ยเรือที่เขาให้นั่งข้ามฟากมา เออใช่ อันนี้เป็นโซนแบบเครื่องเล่น เป็นม้าหมุน แสงสีมันสวยอ่ะถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยแล้วค่อย
ถ่ายไหมเดี๋ยวถ่าย
AirDrop มา สวยมากแล้วหน้าคือฉ่ำเลย เพราะอะไรเหงื่อไหลเธอ หมุนแล้ว ตลกมาก เหมือนในเกมพี่เอกเลย โอ้ my god
ดูเล่นม้าหมุน เราจะไปต่อไปเราจะไปโซนที่ขนหัวลุกแล้วก็ขนแขนลุก
ป่าเราไป เพราะ
บอกเลย ปวดขี้
เราจะไปโซนบ้านผีสิงกันนะคะ ต่อไป นะฮะนำทัวร์โดยนกเล็กนะฮะ ไปเลยค่ะบ้านผีสิงฮะ ว้าว ดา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  แบบไม่กลัว ว้าว บ้านผีสิงน่าเลย เฮ้ย ขนลุกจริงด้วยแต่โซนนี้เย็นมาก <laughs> ว้ายคุณพี่น่ากลัวมาก ไอตัวนั้นน่ะ โซนบ้านผีสิงแบบเย็นมากทุกคน เย็นมาก มากมากแบบมากเลยอ่ะ ว้าว อันนี้เป็นชิงช้า ชิงช้ามีตั๋วขึ้นด้วย
ใช่ จริงๆมีตั๋วให้แค่นั้นแต่ไม่รู้ว่า
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ว้าว โอ้โห ชิงช้ายักษ์ อุ้ยสูงมาก แค่เห็นก็รู้สึกหัวใจจะหวิวแล้วว่ามันสูงมาก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ระวังนะ เราไม่รู้ความแบบ ความมั่นคงของขากล้องเรา เรากลัวมันแบบบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บ เออ ขึ้นปะ นี่เติมเต็มความฝัน เคยดูคลิปหนึ่งใน TikTok เขาทำงานที่สวนสนุก อยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย ซึ่งดิฉันนั้นอยากเป็นพนักงานสวนสนุกเลยอ่ะ คือรู้สึกว่ามันสนุก ดูดิ ดูดิ และนี่คือมุมบูธ TikTok นะคะ ใครที่มาเอเชียทีคก็สามารถมาเล่นกิจกรรมที่บูธ TikTok ได้ค่ะ
แล้วติดกล้องไม่เจอฉัน ฮัลโหล นี่เขาร้าน
อุ้ย
เออไปดูดิสนีย์ดีกว่าเจ้าหญิงดิสนีย์12คนอ่ะปะ
ไปไม่ได้ มันต้องซื้อบัตร แต่ Frozen โซน Frozen มึงเย็นมาก สวยมาก โอ้ยบ้านอันคันโต อยากไปดูตรงเจ้าหญิงเนาะที่เสียตังค่าเนาะ และนี่คือมิกกี้เมาส์หน้าโกดังหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นแบบว่ามาสคอตประจำงานของเขาเลยก็คือ 100 ปีดิสนีย์นะคะ ฉันมิกกี้เมาส์อุ้ยแสงไฟแบบ hour แบบหิวแสง แสงหิวเรา
แสงสาด
ออร่ามากเพื่อน ออร่ามากพี่สาว ลุงมิกกี้มิกกี้เมาส์ นี่ตรงนี้โกดังหนึ่งค่ะก็จะมีแบบ backdrop ให้ถ่ายรูปกับการ์ตูนเรื่องต่างๆ เป็นเรื่องราวนะคะ ตอนนี้เราเดินจะรอบแล้วนะ ตอนแรกอะเห็นแผนที่ก็คือแบบโกดังมันใหญ่มากนะเธอ มันมีหลายโกดังอะมี8หรือ12นะ มี12ใช่ไหม แต่ตอนนี้พวกเราอะเดินกันจะครบแล้ว นี่เราจะวนกลับมาที่แอเรียลที่เดิม แอเรียลผู้มีแบบไฟเราอยากเห็น นี่ไงมีกระจกด้วย เราแอบเห็นโซนเจ้าหญิง อ้าวแอเรียล สวยจัง <laughs> วันนี้ก็พาดูเอเชียทีคตอนกลางคืนแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจาะลึกโซนที่เสียตังค์กันแล้วก็แบบถ่ายกรุบกริบตอนกลางวันให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงพรุ่งนี้เรามี big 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 หมวกเขาเรียกอะไร big หมวก มีหมวกใบใหญ่นะคะ ก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วย คลิปนี้ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คอนเทนต์อื่นนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ